<laughs> ซูเปอร์แมนนั่งกินข้าว
รถจอดอยู่ครับ
เดี๋ยววันนี้สาว ญี่ปุ่น จะมาป้อนข้าวสไปเดอร์แมนหน่อยสไปเดอร์แมนหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ บังเก่งอร่อยแซ่บนะฮะวันนี้มาเที่ยวหานะครับดูเคยดูใน TikTok นะครับ
ตอนนี้สาวเอวีกำลังมา
นี่นะฮะนี่เสา AV นะครับผม โดนซูเปอร์แมนล่อแน่นะฮะไม่ล่อแล้วถีบตกน้ำแน่นะฮะ ซูเปอร์แมนกระโดดถีบตกน้ำแน่งานนี้
สวัสดีจ้าพี่สไปเดอร์แมนจ๋า
สวัสดีจ้า โอ้โหช่างน่ารักเลย โอ้ย
เซ็กซี่ไหมจ๊ะ
เคยเห็นแต่ในคลิปนะฮะ บังเก่งอร่อยแซ่บแซ่บจริงๆนะครับผม ถ้าเดินผ่านหน้าบ้านใครหมาไม่กัด หมากัดชัวร์เลยเนี่ย แต่พี่ตาขำใหญ่เลยด้วย พี่ตาขำไม่หยุดเลยพี่ตาบอกโอ้ นี่มันอะไรวะเนี่ย
โอเคก้าวเลยครับ
ซูเปอร์แมนกินข้าวอิ่มแล้วนะฮะเดี๋ยวจะถีบ สาวญี่ปุ่นตกน้ำให้ดูนะครับ
เดี๋ยวเราต้องแปลงร่างก่อนนะต้องแปลง
รอซูเปอร์แมนแปลงร่างก่อน จะถ่ายซูเปอร์แมนไข่ทะลอกเลย
ตรงนี้อย่าเดินไปเดินมาไปยืนตรงนี้
เอาเรื่องชอบนะครับฝากติดตาม
ฝากติดตามช่องบังเก่งอร่อยแซ่บด้วยนะจ๊ะ
แล้วอะไรอีกช่อง YouTube ช่องเพจ
เพจบังเก่งอร่อยแซ่บจ้า
เพจบังเก่งอร่อยแซ่บครับ
แล้วก็
เดี๋ยววันนี้จะมาป้อนข้าวสไปเดอร์แมนหน่อย
<laughs> ไปแมนกินอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเหรอ <laughs> ตายแล้วว่าจะมาป้อนข้าวซะหน่อย
<laughs> อ๋อ
สักคำหนึ่งก็ยังดี นะสักคำหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวเปิด พักเที่ยงอยากกินข้าวกันก่อน ไปจ้า ข้าวไปจ้าที่รัก อร่อยแซ่บ
เจอตัวแล้วครับ ซูเปอร์แมนกับสาวเอวี
อีกสักคำเนาะอีกสักคำเนาะ คำนี้ คำสุดท้าย คำสุดท้าย
ที่ไหนแหละ
น้ำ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 หน่อยน้ำ น้ำหน่อย แล้วเอาไหนต่อเรา
น้ำก่อน
สไปเดอร์แมนจะติดคอแล้วสไปเดอร์แมนจะติดคอแล้ว ถ่ายตรงนี้แหละแต่แนวนอน อ่ะป้อนน้ำหน่อย ติดคอ ตามมาดีกว่าตามมาดีกว่า
ซูเปอร์แมนไม่ใช่หมา
ใจไหมจ๊ะ สักดอกไหมสักดอกไหมจ๊ะ
โอ้ไม่ไหวช่วงนี้น้ำมันแพง
แล้วไปไหนต่อเรา คมช็อต
เราไปก่อนครับพี่
นะ
เราไปก่อนอะไรคิดอะไรเดี๋ยวคิดคอนเทนต์ก่อนว่าจะทำไง เดี๋ยวคิดก่อนว่าจะทำแบบไหน